แนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นDNA ของพนักงานทุกคน
ตลาดหลักทรัพย์ต้องการที่จะเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องของการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม
มันไม่ใช่ทำให้เฉพาะองค์กรของเรา แต่เป็นการทำให้กับอุตสาหกรรม เป็นการทำให้กับประเทศชาติ
ตลาดหลักทรัพย์นะครับมีบทบาทนะครับในการที่จะให้ภาคธุรกิจนะครับสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้อย่างมีคุณภาพในขณะเดียวกันภาคประชาชนนะครับผมก็สามารถที่จะ มีทางเลือกในการลงทุนแล้วก็มีทางเลือกในการที่จะสร้างเงินออมตัวเองนะครับเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนได้เหมือนกัน
ตลาดหลักทรัพย์ตั้ง Corporate Governance Center ตอนหลังครับ เราค่อยๆพัฒนาจาก Corporate Governance มาเป็น Corporate Social Responsibility และต่อมาก็เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคม
ซึ่งได้มีโครงการต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ เพื่อที่จะทำกลับสู่สังคม
ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราใช้ศักยภาพขององค์กรนะครับในการเผยแพร่ความรู้ทางด้านการเงินการลงทุน
ตรงนี้แหละครับเลยเป็นจุดที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราใช้เป็นหลักเลยบอกว่านี่คือจุดขายของประเทศ
ทางผู้บริหารของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้ให้นโยบายไว้อย่างชัดเจนว่าต้องการอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นอาคารที่ประหยัดพลังงาน โดยให้เลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพของพนักงานรวมถึงผู้ใช้อาคาร
เป็นความภาคภูมิใจนะครับของส่วนตัวผมเองเนี่ยที่บอกว่าผมได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วผมก็ยังได้มีส่วนช่วยนะครับให้ผู้ลงทุนเองเนี่ยตระหนักนะครับถึงการลงทุนที่คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย
ไม่ว่าจะทำงานในตำแหน่งไหน ก็สามารถมีส่วนร่วมกับองค์กร ในการผลักดันสังคมไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้ครับ
ตลาดหลักทรัพย์เป็นองค์กรที่ให้โอกาสงานอะไรก็แล้วแต่ที่พนักงานริเริ่มนะครับสร้างสรรค์แล้วมีประโยชน์กับสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยองค์กรก็เปิดโอกาสให้เราได้ลองถูกลองผิดแล้วก็ให้โอกาสได้เราได้ลงมือทำ
เราต้องหาวิธีที่ทำให้คนเข้าใจว่าตลาดทุนนี้มีประโยชน์นะครับ เราจึงสร้างวิสัยทัศน์ว่า to make capital market work for everyone.